สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงประเด็นผู้ชายอีโก้ทำไมเข้าใจยากจัง ทำยังไงดีนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับ การได้ใจผู้ชายอีโก้สูง หรือชนะใจผู้ชายอีโก้สูงนะคะ อีโก้สูง หรือผู้ชาย type อีโก้สูงนะคะ เรามาดู detail ก่อนว่าผู้ชายของเราตรงกับ type นี้ไหมก็คือ 1. พูดน้อย คุยสั้น แต่เป็นคนซื่อสัตย์ชัดเจน ที่สำคัญเป็นคนขยันทำมาหากินและโฟกัสที่งานเป็นใหญ่ เราก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจ แต่จริงๆแล้วคือเขาทำได้แค่นั้น อีโก้สูงจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานหรือมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดให้ success ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาชอบเขาทำได้เขาทำได้ดี และเขาจะถือว่างานเป็นใหญ่ และงานต้องเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตเขา เพราะฉะนั้นผู้ชายอีโก้สูงถ้าคุณคบอยู่เขาจะดูคุณ ในการพิถีพิถันเลือกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา แต่ถ้าเขาเลือกใครเขาจะดูแลอย่างดี แต่ที่สำคัญ เขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของเขาที่คุณจะไปก้าวก่ายมากเกินไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เจอผู้ชายไทยนี้อยู่ คุณจะเข้าใจยาก เจอแล้วใช่ไหมคะ แล้วผู้หญิงแบบไหนถึงจะชนะใจแบบที่หนึ่ง ซื้อใจ ให้เป็น ผู้หญิงที่จะซื้อใจให้เป็น คือผู้หญิงที่จะได้ใจผู้ชายไทยอีโก้สูง ทำยังไงนะคะ มาดูกัน การซื้อใจให้เป็นก็รู้ ก็แค่ว่า คนแบบผู้ชายไทยเนี่ยชอบทำงาน ชอบใช้สมาธิกับการทำงาน ชอบโฟกัสสิ่งที่เขามุ่งมั่นตั้งใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นแฟนเขา คุณก็แค่เป็นตัวที่ ไป support หรือไปสนับสนุนหรือไปรอเชียร์ให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นการซื้อใจก็คือแค่วางใจไว้ใจ อย่างงี่เง่า อย่าไล่ล่า อย่าเรียกร้อง ให้งานเขาเป็นอันดับหนึ่ง เช่นเช็คเช่นเดียวกับที่เขาให้ แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจและเป็นแรงใจให้เขา โดยที่ หน้าที่ของคุณคือ อย่าไปทำตัวแรงเกินไป อย่าไปทำตัวฉลาดเกินเหตุ แล้วก็ นิ่งๆ พูดสุภาพ พูดให้เกียรติ พูด cheer up หรือพูดให้กำลังใจเป็น พูดให้เขาได้รู้ว่าคุณให้ space เขาที่จะโฟกัสงาน คุณเข้าใจงานของเขา คุณเข้าใจว่า ไม่ว่าจะนอนมากนอนน้อย หรือไม่ว่าจะยุ่ง busy แค่ไหน เขาจะต้องใช้เวลาทั้งหมดของเขาอยู่กับงานเพื่อความ success ฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือเป็นคนที่ควรจะดูแลตรงไหนอะ อาหารเสริม อาหารสุขภาพ อาหารที่จะทำให้แบบว่าเป็นตัวเติมเต็มของคำว่าซื้อใจ ทำยังไงก็ได้ที่คุณจะได้คะแนน ในทุกครั้งของผู้ชายไทยนี้ มีหน้าที่ไปโฟกัสจุดนั้น รู้เวลา รู้การรู้ประมาณ แล้วคุณจะได้ใจผู้ชายไทยนี้ค่ะ และข้อที่2คือผู้ชายไทยอีโก้สูงเนี่ยชอบผู้หญิงที่มีพลังงานบำบัด อะไรคือพลังงานบำบัดทุกคน บำบัดอารมณ์เวลาเขาเครียด บำบัดอารมณ์เวลาเขาเหนื่อย บำบัดอารมณ์เวลาเขาต้องการกำลังใจเนี่ย คุณต้องมีพลังงานนี้ นั่นแสดงว่าคุณต้องเป็นผู้หญิงที่มีความ positive สูงที่จะรู้จังหวะว่า เขาต้องการพลังงานที่จะบำบัด แต่ไม่ใช่ตอนที่เขายุ่งอยู่ พลังงานที่จะบำบัดคือตอนเขาท้อ ตอนเขาเหนื่อย ตอนที่เขา หมดแรง ตอนที่เขาแบบว่า ขาดกำลังใจ คุณแค่ไปรอจังหวะช่องว่างแบบนั้น หน้าที่ของคุณคือสร้างพลังงานบำบัดให้ตัวเองก่อนเป็นเบื้องต้น นั่นก็คือบำบัดตัวเองให้ได้ว่าอย่าฟุ้งซ่าน เมื่อคุณคบกับผู้ชายไทยนี้ เขาจะต้อง สร้างเงินสร้างงาน สร้างแรงบันดาลใจของเขา ถ้าคุณเป็นตัวหนึ่งที่ไปเสริมแรงบันดาลใจตรงนั้น ก็จัดว่าเป็นแรงบำบัด พลังงานบำบัด ฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือ คุณจะต้องเป็นทั้งส่วนเติมเต็ม และส่วนชูกำลังที่จะทำให้คนคนนั้นมี power มีความสุข แต่ถ้าคุณคบกับผู้ชายไทยนี้ คุณต้องรอได้นะ เพราะงานเขาต้อง success ก่อน และคุณคือคนที่สองที่เขาจะนึกถึง รู้ไว้ด้วยนะ พลังงานบำบัด และอันที่3ก็คือผู้ชายประเภทนี้ชอบผู้หญิงที่สื่อสารตรงๆ ตรงประเด็น แต่เล่นคำให้ดูน่ารัก นะคะ ตรงประเด็นเช่นยังไงใช่ไหมคะ ตรงประเด็นก็คือถอดหน้ากากออกให้ได้ก่อน หน้ากากอะไร หน้ากากการประชด หน้ากากการงี่เง่า หน้ากากการเรียกร้อง หน้ากากความกลัวความโกรธ ถ้าคุณเจอผู้ชายแบบนี้ มันจะโกรธง่ายๆ เพราะอะไร ถ้างานเขาไม่เสร็จเขาไม่มาหาคุณไง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องถอดออกทุกครั้ง แล้วพูดให้ตรงกับใจยังไง เช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากไปทำบุญที่อินเดีย แล้วเขาอยากไปเที่ยวที่ ดูไบ นะคะ คุณอยากไปทำบุญ แล้วเขาอยากไปดูไบ สิ่งที่จะต้องพูดตรงกับใจก็คือ พอดีเพื่อนผมไปชวนไปดูไบอ่ะ เราไปดูไบนะ แต่สิ่งที่คุณควรพูดให้มันตรงกับใจเช่น จะไปดูไบได้ยังไงคะ ก็เราอยากไปทำบุญคู่กันที่อินเดีย ถ้าได้ไปจะดีมากเลยจะมีความสุขที่สุด เรียกได้ว่าพูดตรงกับใจ หรือถ้าเขาบอกว่า ผมจะไปหาคุณหลังปีใหม่ แต่เราอยากให้มาคริสต์มาส หรืออยากแม่มา หรืออยากให้มาวันเกิดเรา คำว่าพูดตรงกับใจก็คือ ปีใหม่มันก็ดีอะค่ะ มันเขาดาว แต่ถ้ามาวันเกิดอะมันจะรู้สึกอบอุ่นและพิเศษที่สุดในปีนี้เลยอะค่ะ ได้ไหมคะ นี่คือคำว่าพูดตรงกับเรารู้สึก ผู้ชายแบบนี้ชอบให้คุณสื่อสารตรงๆกับความรู้สึกแต่ใช้คำอ้อนๆเป็นนะคะ นั่นคือถ้าคุณทำแบบนั้นได้ พูดแบบนั้นได้ ตรงกับความรู้สึก ถ้าผู้ชายคุณเป็นไทยอีโก้ เขาจะได้ยินเสียงคำพูดจากหัวใจคุณที่มันตรงใจ แล้วเขาจะดีใจว่า อ๋อ ถ้าผมทำแบบนี้แล้วคุณจะมีความสุขใช่ไหม งั้นผมทำแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ควรสื่อสารกับผู้ชายไทยอีโก้ เพราะเขาชอบคนตรง ตรงประเด็น แต่เล่นคำได้ น่ารักนะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นทริคเบาๆนะคะ ทุกคน สำหรับผู้ชายไทยอีโก้ของคุณ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ